กราบสวีดัสสวัสดีคนดูที่เข้ามาดูทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Birdie Crush เกมตีกอล์ฟอันดับหนึ่งบนมือถือนะ วันนี้เป็นวันที่ 14 เมษายนนะครับ นั่นก็คือวันสงกรานต์แต่ในวันสงกรานต์วันนี้วันที่ 14 เมษายนนะครับ ตัวเกมได้มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ จะว่าไปเกมนี้อัปเดตบ่อยมากเลยนะ ต้นเดือนก็เพิ่งอัปเดตไปนะครับ วันนี้ก็อัปเดตอีกแล้ว แต่เป็นอัปเดตที่แบบไม่ค่อยใหญ่มากนะ อัปเดตช่วง 7 โมงจนถึง 9 โมงนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามันอัปเดตอะไรเข้ามานะครับ กดที่กิจกรรมนะครับ ด้วยการอัปเดตใหม่เข้ามามันจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับภารกิจเกี่ยวกับ quest ให้เราทำนะครับ นี่มาดูที่ความสำเร็จนะครับ อัปเดตตรงนี้เข้ามานะครับ นักสะสม costume นี่ถ้าเราได้ costume เยอะเท่าไหร่เราก็จะได้ผ้าในการไปผสมหา costume นะครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาผสมหา costume ระดับตำนานกันนะครับผมเตรียมไว้เยอะมากเลยนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ มาดูกิจกรรมต่อ กิจกรรมได้ costume ระดับตำนาน ถ้าเราได้ costume ระดับตำนานใช่ไหมครับ เราจะได้กล่องที่สามารถเปิดได้ costume ระดับตำนานเลยนะ นี่อย่างเจ๋งเลยกล่องนี้อย่างเจ๋งเลยนะครับ และอย่างอื่นนี่ ถ้าเราได้รับ costume ชั้นยอด 5 ชิ้นนะครับ แล้วก็ได้ผ้าไปผสมหา costume ระดับตำนานนะ กิจกรรมนี้ดีมากเลยนะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ มาที่กล่องจดหมายนะครับ เขาแจกกล่อง costume ระดับตำนานมาให้เราด้วยครับ นี่น่าจะเป็นแบบของชดเชยตอนปิดปรับปรุงมาครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่เขาแจกนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่กล่องจดหมายนะเดี๋ยวเราไปรับเลย มาดูว่าเราจะได้ชิ้นส่วนไหนนะครับ อ๋อเลือกได้ด้วย ขอเลือกเป็นคริสนะครับ เพราะตัว main หลักผมเป็นคริสนะ เราจะได้เป็นเซตใหม่ไหมสีทองอย่างสวยเลยครับ ไปดูกัน ได้หน้ากากนะครับ นี่เป็นหน้ากากตัวเก่านะ น่าจะตัวเก่าเนาะ นี่เข้ามาแล้วนะครับ ดูสิ ผมเตรียมผ้าไว้สำหรับผสมหา costume ระดับตำนานนะครับ อย่างเยอะเลยผ้าเขียวนี่ 47 ชิ้นนะครับ ผ้าฟ้า 12 นะครับ แล้วก็ผ้าม่วงอีก 4 ชิ้นนะหูอย่างเยอะเลย งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มผสมกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปผสมแบบผ้าเขียวเลยนะครับ นี่เราเริ่มผสมเลยนะ โอ้โห เดี๋ยววันนี้อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เรามาหาตำนานนะ เพราะว่าวันนี้เราจะได้ตำนานไหม อันนี้ก็ได้หายากไปนะครับ ผสมไปเลยอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ผสมไปเรื่อยๆนะครับ มีเยอะเลยอันเนี้ย วันนี้มีเยอะจริงๆ น่าจะได้ประมาณ 20 กว่าชิ้นได้ครับ ผสมไปเลยๆนะ อย่างเยอะเลยอะผสมให้หมดนะครับ ผสมไปเลย ไม่มีชั้นยอดออกมาให้เลยเหรอ ได้หายากนะครับ นี่ได้ชั้นยอดมา1ชิ้นแล้วนะครับ อันนี้เราผสมสีฟ้าต่อเลยนะ ชั้นยอดมาอีกแล้วนะครับ ชั้นยอดมาอีกแล้ว นี่ก็ชั้นยอดนะครับ เรามาผสมของกากต่อนะครับ ไหนอันไหนได้บ้าง ได้หายากมา ผสมไปต่อเลยนะครับยาวๆยาวๆชั้นยอดมาแล้วนะครับ ผมว่าคลิปนี้มันต้องมาสักอันแล้วแหละระดับตำนานอ่ะ เราจะได้มีโอกาสไปเปิดกล่องนั้นอีกกล่องหนึ่งนะครับ เปิดไปเรื่อยๆผสมแบบอย่างเยอะเลยนะครับ นี่เราผสมให้ได้ชั้นยอดเยอะๆก่อนนะ ได้ชั้นยอดไหมโอ้โหได้ชั้นยอดมาอย่างเยอะเลยนะครับ ยาวๆไปเลยคลิปนี้ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันตอนหลังนะว่าเราจะได้ระดับตำนานไหม ตอนนี้เราผสมของแบบกากๆไปก่อนนะครับ จะหมดยัง น่าจะหมดแล้วนะครับแบบหายาก ต่อไปนี่แหละ ช่วงของการผสมหาระดับตำนานนะครับ ไปลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าเราจะได้ระดับตำนานไหม โอ้โหได้ชั้นยอดมานะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรผสมต่อนะครับผสมต่อ ได้แมวเหมือนเดิมอีกแล้ว จะหมดแล้วเนี่ย ขอร้องล่ะ เอามาสักอันก็ยังดีนะมาสักหนึ่งชิ้นนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ได้หลังของคริสด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดของสวยเลยเนี่ย โอ้โหได้สักทีตำนานเนื่องจากผสมมาตั้งนานแล้วไม่เคยได้สุดท้ายก็ได้แล้วนะครับ ไปผสมต่อนะครับผสมต่อ ยาวๆไปอีกสักชิ้นไหมขออีกสักชิ้นนะ ขออีกสักชิ้น โอ้โหจะไม่มาแล้วเหรอ ไม่เอาไม่เอาอย่าผสมมั่วซั่วอย่าไปเผลอกดผสมมั่วซั่ว นี่น่าจะครั้งสุดท้ายนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วแหละไม่ได้แล้วแหละครับหมดละ เดี๋ยวเรากลับไปดู กลับมาที่ภารกิจเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้เราผสมระดับตำนานไป1ชิ้นแล้วใช่ไหมครับดังนั้น เราได้ผ้ามาผสมหาระดับตำนานนะครับได้ผ้าทองมาผสมหาระดับตำนานนะแล้วก็ได้กล่องระดับตำนานมาด้วย เรารับอันนี้ไปก่อนนะครับรับอันนี้ไปก่อนนะ อะไรอ่ะ อุ้ยมันรับได้เรื่อยๆเลยเหรอ อุ้ยดีสิงั้นอ่ะ เฮ้ยมันรับได้เรื่อยๆเลยเหรอ ยังเจ๋งเลยอ่ะ อุ้ยภารกิจนี้ดีมากเลยนะครับ หรืองั้นไปผสมต่อนะครับมาเรามาผสมต่อนะครับ เรามีส่วนผสมสีทอง2ชิ้นเลยนะ วันนี้แหละตำนานต้องออกอีกชิ้นแน่นอน ผสมไปครับผสมไป นี่มีโอกาสได้ตำนานเหมือนกันนะลุ้นไปพร้อมกันครับ โอ้โหนึกว่าจะได้ มาผสมต่อเลยนะครับ มันจะออกอีกสักชิ้นหนึ่ง ไม่ออกนะครับ มาอันนี้แหละโอกาสโคตรเยอะเลยมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครั้งสุดท้ายนะครับว่าเราจะได้ตำนานอีกไหมมาลุ้นกันนะครับ มาสาธุตำนานจนออกได้เถอะผ้าทองทั้ง2ชิ้นน่ะ เอานะไปลุย yes yes ได้อันใหม่นะครับได้ตำนานอันใหม่ด้วยโอ้โหวันนี้ดวงดีแล้วแบบได้ของคริสด้วยนะครับ โอ้โหนี่เราได้ตำนานมาคุ้มๆเลย โอ้โห เดี๋ยวค่อยไปใส่นะครับเดี๋ยวเรามารับอีกชิ้นหนึ่งนะ นี่เรามาโต๊ะกิจกรรมเรามารับชิ้นนี้นะครับ เราได้อีกหนึ่งชิ้นนะเรามารับกัน เดี๋ยวเรามารับกันนะครับว่าเราจะได้อะไร เลือกคริสนะครับเลือกคริสนะ แต่กลัวได้ซ้ำจังอะ ซ้ำแล้วค่อยเอาไปผสมแล้วกันนะครับเนาะ เลือกไปเลยนะ เอาละอีกชิ้นหนึ่ง โอ้โห ตื่นเต้นจังตื่นเต้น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  เอาแล้วนะครับ <laughs> ซ้ำมีแล้ววันเนี้ย ผมมีแล้วนี่อันนี้เราไม่ได้ใช้นะเราเอาไปผสมเลยนะครับ มาลุ้นกันว่าเราจะได้ตำนานอีกชิ้นไหม มาลุ้นกันนะครับเอานะ1 2 3ขออีกสักชิ้นนะ โอ้โห เกลือ เกลือนะครับไม่ได้ตำนาน ได้เป็นแบบชั้นยอดมานะก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ เรามีอีกเยอะเลยอ่ะ ก็คุ้มแล้วนะครับวันนี้นี่ได้เยอะมากเลย ได้แบบตำนานมาทั้งหมดเท่าไหร่ประมาณ4ชิ้นได้นะครับซ้ำ1ชิ้นนะไม่เป็นไรเนาะแต่ก็แบบสวยอยู่นะนี่ ก็จบไปแล้วนะครับกับการมารีวิว การผสมหาคอสตูมระดับตำนานนะครับสรุปแล้วเราได้ตำนานมาตั้ง4ชิ้นนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมาทำอะไรติดตามดูได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ